ไปดูการให้บริการฉีดวัคซีนกันถึงโรงเรียนกันบ้างนะคะ โรงเรียนโรงพยาบาลหัดโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะได้ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนเชิงรุกเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด สิบเก้า ให้เด็กเล็กภายใต้แนวคิดลูกหลานชาวหาดใหญ่ต้องปลอดภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลหาดใหญ่ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม จำนวน สองร้อย คนของโรงเรียนที่ดานุเคราะห์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อลดความเสี่ยงและความรุนแรงจากเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งนักเรียนทั้งหมดนะคะที่เข้ารับการฉีดวัคซีนครั้งนี้ได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนายแพทย์พนพัฒน์โตเจริญวานิชแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่เผยว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นจากการตรวจสอบตัวเลขที่เข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลพบว่ามากกว่าปกติ สามถึงสี่ เท่าส่งผลให้เด็กนักเรียนมีความเสี่ยงจากการรวมตัวกันที่โรงเรียนค่ะ
ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าหากเด็กติดเชื้อโควิด สิบเก้า อาการจะไม่รุนแรงนะครับ แต่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะมิสซี โดยการลงพื้นที่ฉีดวัคซีนให้นักเรียนเชิงรุกครั้งนี้ใช้วัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสำหรับเด็กอายุ หก เดือนถึง สี่ ปีนะครับ ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครอง และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เยาวชนครับ
สำหรับเด็กเล็กเนาะ แม้ว่าเวลาป่วยเป็นโควิดแล้วเนี่ยจะป่วยมักจะไม่รุนแรงแต่ว่าความเสี่ยงอันหนึ่งที่สำคัญที่เราเจอก็คือภาวะมิดซีหรือว่าการอักเสบของหลายอวัยวะเนี่ยจะเจอได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะอาจจะเจอในอัตราประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งต่อผู้ป่วย สามพัน ราย การมาฉีดที่โรงเรียนเนี่ยก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีเนาะ แต่จริงๆยืนยันนะฮะว่าวัคซีนไฟเซอร์ฝาแดงเนี่ยมันก็คือตัวยาเดียวกันกับวัคซีนไฟเซอร์ฝาส้ม เพียงแต่ว่า ฉีดในปริมาณที่น้อยกว่าแล้วก็การศึกษาเขาก็รองรับมาแล้วว่า มีประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยใกล้เคียงกัน ทางห้องสังเกตอาการเนี่ยก็จะมีคุณหมอเด็กกับพยาบาลเชี่ยวชาญเด็กมาโดยตรงมาคอยสังเกตอาการถ้าน้องมีปัญหาก็มีอุปกรณ์ฉุกเฉินเตรียมพร้อมเต็มที่เนาะไม่ว่าจะเป็น ยาช่วยชีวิตยาแก้แพ้แล้วก็มี รถรับส่งของโรงพยาบาลมา standby ไว้ด้วยครับ ก็อยากจะให้ความมั่นใจเนาะว่าการฉีดวัคซีน ในในโรงเรียนของโรงพยาบาลหาดใหญ่นี้ก็มีความปลอดภัยครับ
ครูโรงเรียนธิดานุเคราะห์ก็บอกว่าได้รับความเชื่อมั่นและความร่วมมือจากผู้ปกครองในการยินยอมให้บุตรหลานฉีดวัคซีน เพราะต่างเป็นห่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับ โดยทางโรงเรียนมีนโยบายให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยและติดตามข่าวสารการฉีดวัคซีนอยู่เสมอ อีกทั้งขอบคุณโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่ลงพื้นที่มาฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนพร้อมแนะนำการปฏิบัติตัวครับ
แล้วก็ได้ชี้แจงถึงความสำคัญของวัคซีนว่าถ้าเกิดว่าน้องได้รับวัคซีนแล้วเนี่ย การที่เรามาสัมผัสเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นภูมิต้านทานได้ดีขึ้นถ้าเราไม่ได้รับอ่ะเพราะว่าเด็กเขาก็ยังเล็กอยู่อาจจะติดไปโดยที่ไม่รู้ตัวไม่มีอาการแล้วก็ไปติดคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่ที่ตอบรับมาในห้องก็ ประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ ที่ที่ตอบรับมาแล้วก็ยินดีที่จะให้ลูกฉีดเพราะว่ามั่นใจกับวัคซีนที่ทางรัฐจัดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ทางรัฐจัดให้นะคะเป็นวัคซีนไฟเซอร์ที่เขาได้คิดค้นแล้วก็ได้ทดลองหรือว่าได้วิจัยมาแล้วนะคะว่าเหมาะสำหรับเด็กๆในวัยนี้แล้วก็มีปริมาณที่เหมาะสมกับอายุของเด็กนะคะถ้าเกิดว่าผู้ปกครองให้ให้น้องฉีดเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นภูมิต้านทานเบื้องต้นที่เด็กจะได้มีภูมิต้านทานในตัวเองแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับโรคนี้ได้นะคะค่ะขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ